สวัสดีครับ เจอผมอีกครั้งครับผมกับ เคล็ดลับมอไซค์ครับ วันนี้จะมา รีวิว การแปลง ดิสเบรกครับ ปั๊มดิสเบรก หน้าล่างครับ ตัวนี้เป็นของ รถลัวก้าครับ เป็นรถ chopper ทรง chopper ครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากครับ เครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ แต่ปั๊มปัญหาก็คือ ปั๊มดิสเบรกครับ มันอยู่อยู่ฝั่งซ้ายมือครับ ปั๊มดิสเบรกเป็นอยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็ ปั๊มล่างครับจะเหมือนโนวาครับ จะคล้ายโนวาครับจะเหมือนโนวาแต่ว่า ถ้าโนวามันจะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับพวกโนวาพวกแดดพวกบีด แต่อันนี้เป็นมันมาอยู่ฝั่งซ้ายครับ พอเราจะเอาโนวาตรงๆมาใส่เลย มันก็ไม่ได้ครับ ถ้าจะเอาโนวาใส่โนวาหรือว่าแดดบีดมาใส่เลยมันไม่ได้ครับ มันต้องเป็นดิสที่อยู่ฝั่งซ้ายโดยตรงครับ ก็เลยต้องแปลงครับ เพราะว่า น็อตก็ไม่ออกครับ น็อตก็ขันไม่ออก น็อตยึดดิสเบรกก็ขันไม่ออกครับ แล้วก็ พยายามซ่อมแล้วก็ซ่อมไม่ได้ครับ ต้องแปลงครับ หาวิธีแปลงโดยการ เอ่อเอา ปั๊มดิสหน้าของ ซ้ายซ้ายของอ่าคลิกครับ เป็นคลิก คลิกคาบูครับ ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายครับ ตัวนี้เป็นขาคาลิเปอร์ที่มาของคลิกครับ ตัวนี้เป็นของขาขาคาลิเปอร์ของคันนี้ครับ ของเดิมของลัวก้านะครับ เราแปลงโดยการเปลี่ยนขาคาลิเปอร์ครับ เปลี่ยนขาคาลิเปอร์ อันนี้ของคลิกครับขาคาลิเปอร์ แต่ว่าเราเอาของเดิมเดิมของอันนี้ครับ ของคันนี้มาใส่ครับ เพราะว่ามันขาคาลิเปอร์มันตรงกันครับ ตรงกันครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับผมว่ามันใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ โดยการเอามาเทียบครับผมเพราะว่ามัน ต้องแปลงแล้วมันหาซื้ออะไรไม่ได้ด้วยครับ เราต้องแปลงครับ ผมเอาคลิกมาลองดูก็รู้สึกว่าเออใช้ได้ครับ พอดีเป๊ะเลยครับผม คราวนี้ก็ จะเปลี่ยนขาคาลิเปอร์ครับ อันนี้เป็นปั๊ม ปั๊มของคลิกครับ อันนี้เป็นขาคาลิเปอร์ของคลิกครับ เราถอดขาคาลิเปอร์ออกครับ แล้วก็ ใส่ขาคาลิเปอร์เดิมของ ลัวก้านะครับ ของรถยี่ห้อนะครับ เข้าไปครับ มันก็จะใส่ได้เหมือนเดิมครับ จะใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีผ้าเบรกครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นฝั่งซ้ายครับ เราก็จะสามารถที่จะ ใส่เข้าไปครับ เสียงหลานครับมาทำอะไรไม่รู้มันเล่นอยู่ใกล้ๆแล้วร้องไห้ครับ ไม่ตายครับไม่ตาย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลุกครับลุก นี่ครับ มันก็จะเข้าเข้าได้พอดีนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ครับเห็นไหมสายเบรกก็จะเข้ากันพอดีครับ สายเบรกก็จะเข้าเป๊ะครับก็ไล่ลมได้ครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีผ้าเบรกครับแต่ว่า แต่ว่าใช้ได้แน่นอนครับ หมุนให้ดูครับ นี่ครับเรียบร้อยครับก็หวังว่า ก็หวังว่าคงมีประโยชน์คลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับในกรณีนี้กรณีที่ หาอะไหล่เดิมมันไม่ได้ครับเราแปลงครับผมเราหาวิธีแปลงครับอันนี้เป็น ลัวก้าครับแปลงใส่ผ้าดิส ปั๊มดิสของ Honda Click ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ หลานก็วุ่นวายครับผม สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ